เดี๋ยวให้ทุกคนดูวิธีทำปลากดทะเลนะคะ ว่าทำยังไง อ่ะไปเริ่มทำเราจะเริ่มทำกันเลย เริ่มแรกเราก็ เราก็ตัดตรงคีบมันก่อน แล้วก็สับตรงหัวมัน นี่อันนี้มีไข่ด้วยตอนนี้มีไข่อะโชว์หน่อย นั่นแหละ แล้วก็เอาไส้มันออกสวยงาม อ่าแล้วก็นี่ดูที่ทำไว้แล้วนะคะแล้วเราก็เอาไปซาวน้ำเกลืออีกทีนะ ก่อนที่เราจะไปทำอาหารแล้วก็ซาวน้ำเกลือหน่อย ตัวนี้สวยไข่สวยเลยเป็นช่อเลย นี่ ก็ให้เพื่อนๆดูประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ